ลิลลี่ ยกมือสาปแช่งจ่อฟ้องหมิ่นประมาท เอิร์ก เพิ่ม อี้แทนคุณ เปิดมีผู้เสียหายยอดรวมกว่า ห้าร้อย ล้านขู่อยู่ตปท.ก็จะจับกลับมาให้ได้ ยังคงเป็นประเด็นดุเดือดกันอย่างต่อเนื่อง ที่ก่อนหน้าลิลลี่เหงียนได้ออกมาเล่าว่าเคยถูกเอิร์กเลเดอเรอร์โกงเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งฝั่งเอิร์กก็ได้ออกมาโต้กลับลิลลี่ จนทำให้เกิดการปะทะกันผ่านโซเชียลข้ามประเทศ ออกมาแฉกันไปมา โดยเมื่อไม่นานมานี้เอิร์กได้ออกมาโพสต์ว่ามีนางงามดังระดับประเทศ ขอร่วมแฉลิลลี่อ้างเสพยามั่วผู้ชาย และเอาปืนไล่ตบคน โดยได้มีการแคปบทสนทนาระหว่างตัวเองและนางงามดังกล่าวลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วย ล่าสุดลิลลี่ที่มาพร้อมกับทนายวรรณนพอนุมาตฉิมพลีทนายทีมผู้เสียหาย อี้แทนคุณจิตอิสระที่ปรึกษากฎหมายและทนายชนินทร์สัจจา ได้ออกมาแถลงข่าวชี้แจงถึงประเด็นที่ถูกเอิร์กกล่าวหา พร้อมเผยว่ามีผู้เสียหายจากเอิร์กเพิ่มเติม ยอดรวมกว่า ห้าร้อย ล้านบาทด้วยว่า เอิร์กบอกว่ามีนางงามจากเวทีดังมาแฉว่าเราติดยาบ้าง และเป็นเมียน้อยบ้างเวลาไม่พอใจใครก็เอาปืนไปขู่เขา ลิลลี่ อุ้ยน่ากลัวมากเลย คือที่บ้านมีปืนหลายกระบอกมากจริงๆ หรือจะเอาไปยิงเขาเลย แต่เป็นปืนของลูกชายนะคะ เป็นปืนเด็กเล่นหนูไม่เคยทำกิริยาแบบนั้น ลี่ต้องบอกว่าพี่เอิร์กจะใส่ร้ายหนูยังไงก็ได้ หนูยอมได้จะว่าหนูเป็นเมียน้อยติดยงติดยาได้หมดเลยหนูยอมรับได้เพราะมันคือนิสัยของพี่เขาอยู่แล้ว แต่หนูไม่อยากให้เขามาแตะต้องผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นอดีตสามีหนึ่งคนหรือว่าอดีตแฟนสามคนหนูก็ยังพูดตรงนี้ด้วยความภาคภูมิใจ ว่าพวกเขาคือผู้มีพระคุณและทำให้ลี่เติบโตมาได้อย่างสวยงาม และการที่หนูคบกับอดีตประธานรัฐสภา เราคบกันด้วยใจบริสุทธิ์ รวมไปถึงทุกๆคนด้วยเหตุผลที่หนูเลิกจากป๊าก็เพราะว่าหนูทำตามกฎของป๊าไม่ได้ ก่อนที่จะมาคบกับป๊าเรามีอดีตสามีอยู่แล้ว ซึ่งอดีตสามีก็เลี้ยงเราด้วยเงินพอมามีป๊า ป๊าอุปถัมภ์แต่ให้เงินน้อยที่สุด เพราะป๊าพยายามที่จะสอนให้เราทำงาน สอนให้เราเรียนรู้ชีวิตของโลก แต่ลี่ก็ไม่สามารถทำตามข้อตกลงของป๊าได้ ก็เลยเลิกกันไป เรายืนยันไหมว่าไม่ได้ติดยา ลิลลี่ อุ้ยหนูขอพูดความจริงตรงนี้นะคะ หนูไม่เคยเล่นสารเสพติดอย่างอื่น แต่หนูเคยดูดกัญชากับอดีตสามีค่ะ ตอนนี้เลิกหรือยัง เลิกนานแล้วค่ะ เพราะว่าตอนอยู่กับสามีก็รักสามี เพราะว่ากัญชามันมีฟีลรัก แล้วที่เอิร์กออกมาแฉเราจะดำเนินการยังไงต่อไปเขาก็ดูมีหลักฐานที่จะมาเอาผิดเรา ลิลลี่ คือหลักฐานอย่างที่เขาโชว์เงินในคอนโดลี่ใช่ไหมคะนั่นคือเงินที่เขามาเอาเงินจากลี่นะคะหนูยังไม่เงินกับพี่เอิร์กสักบาทเลยมีแค่ช่วงที่เขายืมเงินแล้วเอามาคืน เพื่อให้หนูตายใจคือเรื่องแบบนี้หนูไม่อยากพูดคนเดียวดีกว่าให้พี่อี้เขาพูดเพราะพี่เขารู้จักทุกอย่าง อี้แทนคุณคือถ้าจะให้ตรงประเด็นที่สุดก็คือคุณเอิร์กได้เป็นผู้ต้องหาและเป็นจำเลยในศาลในคดีที่เกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนด้วยการหลอกลงทุนคุณลิลลี่โดนไปประมาณห้าสิบล้านเงินสดประมาณ สามสิบหกจุดแปด ล้าน แล้วก็ไปไถ่ถอนคอนโดที่เคยให้ไปใช้ในการทำสัญญากู้ยืมแล้วก็ไปหลอกนักลงทุนอื่นๆอีกที่ผมไปช่วยรวมๆแล้วห้าร้อยกว่าล้านบาทแล้วได้หลบหนีไปต่างประเทศซึ่งไปหลายประเทศไปประเทศเพื่อนบ้านเรา ไปดูไบบ้างไปยุโรปบ้างจนผมก็ไปประสานงานกับตำรวจสากลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ได้หมายจับเป็นหมายแดงที่เจอที่ไหนก็จับที่นั่นตอนนี้เราสืบเสาะเพราะมีคนให้ข้อมูลผมมาตลอดสองปีที่ผ่านมาผมไม่ได้ทิ้งเรื่องนี้ แต่ว่าไม่ง่ายตอนนี้รู้แล้วว่าอยู่ประเทศไหนแต่ขออนุญาตไม่บอกและรู้ที่อยู่ชัดเจนแล้วเหลือแค่ว่ารีบประสานให้ตำรวจทางนั้นและพิจารณาดูว่าจะมีเรื่องสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาหรือไม่ถ้ามีตำรวจก็ไปจับตัวมาและส่งกลับมาได้ ทางตัวเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ผิด อี้แทนคุณจริงๆก็อยากให้กลับมาสู้คดีคือทุกผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยก็จะพูดแบบนี้ทุกครั้งว่าไม่ได้ทำบริสุทธิ์นู่นนี่นั่นก็มาสู้แล้วให้ศาลเป็นคนตัดสินศาลก็จะพิจารณาตามกระบวนการพิจารณาว่าพยานหลักฐานของฝ่ายไหนเป็นอย่างไร และเขาก็ยังมีสิทธิ์ในการต่อสู้อยู่แต่เงินที่แต่ละฝ่ายเสียหายนั้นมีหลักฐานจริงๆจนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลและชัดเจนก็คือออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว เห็นว่าจะดำเนินคดีอีกหนึ่งคดีกับเอิร์ก อี้แทนคุณจะดำเนินทุกคดีครับยิ่งมาขุดคุยคือในการใส่ความตามมาตราสามร้อยยี่สิบแปดเรียกว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามันชัดเจนอยู่แล้วไม่ว่าจริงหรือว่าเท็จก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใส่ความ แล้วก็แล้วในกรณีอย่างนี้เท็จเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นจะดำเนินทุกคดีที่คุณเอิร์กได้กระทำต่อลิลลี่และทุกคนที่เกี่ยวข้องตอนนี้มีกี่คดีที่เราต้องดำเนินการ เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดว่าเขาทำกี่วาระกี่โอกาสอย่าคิดว่าอยู่ต่างประเทศแล้วจับไม่ได้ผมจะเป็นคนหาวิธีการจับตัวมาให้ได้ ที่บอกว่าจะฟ้องเพิ่มอีกหนึ่งคดีคือคดีอะไร ลิลลี่ คือคดีหมิ่นประมาทต้องบอกว่าลี่รักลูกของลี่มากเลยนะ ถ้าลี่ไม่มีลูกแล้วบอกว่าเป็นเมียน้อย ลี่ยังทำใจได้แต่ลี่มีลูกแล้วลูกลี่เขาเป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กมีความรู้แล้วถ้าเกิดเขาไปโรงเรียน เขาไปข้างนอกมีเพื่อนหรือมีคนบอกว่าลูกหนูเป็นลูกเมียน้อยแล้วลูกหนูจะทำยังไงเพราะฉะนั้นหนูรักลูกหนูมาก และก็ยังเคารพรักคนรักทั้งสี่คนเพราะฉะนั้นหนูจะไม่ให้ใครหน้าไหนแต่ต้องลูกหนูและคนรักทั้งสี่คนเพราะฉะนั้นลี่ก็จะฟ้องหมิ่นประมาทคุณเอิร์กอีกข้อหาหนึ่ง เขาท้าเรื่องจำนวนเงินอยากให้เราออกมาโชว์ อี้แทนคุณทั้งหมดนี่อยู่ในชั้นพิจารณาของศาลหมดแล้วคือก่อนเราจะไปกล่าวหาเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานในชั้นตำรวจชั้นอัยการก่อนว่ามีน้ำหนักไหมแล้วทุกการกระทำของพวกเราที่สื่อสารออกมา ต้องรับผิดชอบตัวเราเองด้วยถ้าเราไปกลั่นแกล้งเราก็ต้องรับด้วยเพราะฉะนั้นยืนยันว่าทุกข้อกล่าวหาเรามีพยานหลักฐานชัดเจนหนักแน่นมากพอที่จะดำเนินคดีแล้วความเสียหายแบบนี้มันผิดกฎหมายหลายบทเช่นการการฉ้อโกงประชาชนพรกกู้ยืมเงินมีหลายคนเดือดร้อนหนักมากบางคนเครียดและเคยคิดสั้นเพราะความน่าเชื่อที่เขาสร้างบางคนโดนให้ความหวังว่าจะเอาลูกเข้าวงการ การที่เขาอยู่ต่างประเทศทำให้การดำเนินคดียากขึ้นไหม อี้แทนคุณยากขึ้นครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้เรามีสนธิสัญญากับหลายประเทศเยอะมากเมื่อไหร่ที่เขาขยับที่เขาโพสต์เรายิ่งตามได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นโพสต์บ่อยๆคุกจะรอคุยเองเร็วๆนี้ รู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ อี้แทนคุณก็ถูกแล้วครับประเทศไทยเป็นบ้านเขาก็กลับบ้านดีกว่าอย่าหนีต่อไปเลยคุณต้องหนีตลอดชีวิตไม่มีทางหนีรอดผมรับรองอย่างคดีหมิ่นประมาทเดี๋ยวเราก็ไปแจ้งความไว้แจ้งเพิ่มไปเรื่อยๆอายุความก็ต่อไปเรื่อยๆ ลิลลี่คือหนูดีใจนะที่ครั้งนี้มาเป็นกระแสอีกรอบเพราะหนูกับผู้เสียหายเรายังคุยกันเรื่อยมา หนูก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ออกมาพูดความจริง เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียหายทุกคนมีพี่คนหนึ่งเสียเงินกับพี่เอิร์กไปหลายล้านมากตอนนี้พี่เขาเป็นซึมเศร้ายัง move on ไม่ได้เลยสองปีมันแย่อย่างหนูต้องผ่านความทุกข์ทรมาน ผ่านการกินยาเป็นกรรมเกือบฆ่าตัวตายหนูต้องปลอบตัวเองร้องไห้ตลอดเวลาหลายเดือนคือมันแย่มากหนูก็รู้สึกว่าเขาจะสำนึกแต่มาวันนี้คือความสำนึกไม่มีจริงๆ อี้แทนคุณผู้เสียหายคนอื่นๆตอนนี้อยู่ในการดูแลของทางทนายเราพยายามอัปเดตตลอดแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่กำลังสืบเสาะซึ่งทราบว่าอยู่ที่ไหนจากร่องรอยที่เขาปรากฏตัว แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนและน้ำใจของลิลลี่ที่ช่วยไปถึงผอผู้เสียหายคนอื่นๆด้วยเพราะทุกคดีที่ผมมาช่วยส่วนใหญ่จะปิดทองหลังพระเพื่อไม่ให้ผู้ต้องหารู้ตัวตอนนี้ก็ปรากฏชัดแล้วว่าพอลิลลี่กลับมามีกระแสก็ช่วยได้มีผู้เสียหายจำนวนมากรวมกว่าห้าร้อยล้านบาท ถ้าพิสูจน์ได้ว่าผิดจริงโทษเขาหนักแค่ไหน อี้แทนคุณหนักครับหลายกรรมแล้วก็เรียงกรรมไปครั้งนี้ก็ไม่ต่ำกว่าหลักร้อยปี แต่สุดท้ายก็อาจจะติดยี่สิบปีก็ได้แต่ว่าถ้ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองอยากให้กลับมาสู้คดีเราเป็นปัญญาชนเราไม่ใช่ความรุนแรงอยากวิงวอนถ้าฟังอยู่ นำเงินส่วนที่เหลือมาคืนแล้วผมจะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายให้ถ้าคืนคนไหนได้ตามศักยภาพและทำสัญญาจะผ่อนคืนคดีพวกนี้ถึงที่สุดมันอาจจะไกล่เกลี่ยกันได้ถ้าเขายอมหัวใจสำคัญของเรื่องคืออยากได้เงินคืน